สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้พา เอฟ ซี มารับชม แปลงที่ เอฟ ซี เฮาเคย มาเยี่ยมชมครับผม เอฟ ซี จากนาดวงครับ ที่เพิ่นได้ ได้มาเยี่ยมชมเมื่อชัก น่าจะสองสามมื้อหรือสี่มื้อที่แล้วครับ บ่เกินอาทิตย์เพิ่นเคยมาผมจำบ่ได้แต่ว่าเพิ่นมาล่าสุดเร็วๆนี่ล่ะ เมื่อที่เพิ่นมาสวนไผ่อยู่สบายได้หว่านปุ๋ยพอดี บ่มีเวลาพาเพิ่นย่างชมแล้วก็บ่มีเวลาให้เพิ่นสอ แล้วก็ตอบคำถาม ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับ เพราะว่าฟ้าวนำเวลา ซึ่งเวลาที่ เฮาได้หว่านปุ๋ย พอดีกับที่เพิ่นมา เอาปุ๋ยมาบัดนี้เทิงฟ้าวนำแดด ฟ้าวนำน้ำ ฟ้าวนำเวลาที่ว่าเร่งรีบ ต้องเก็บหน่อไม้พร้อมแล้วก็หว่านปุ๋ยให้แล้วเสร็จพร้อมครับ หลังจากมื้อนั้นคือคลิปนี้สิมา พา เอฟ ซี มารับชมซื่อๆดอกครับว่าหลังจากที่ เอฟ ซี กลับไปแล้วแล้วก็ได้หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน่อไม้ได้เริ่มออกแล้วครับ เอฟ ซี ครับเพียงสามวันหรือสี่วันนี่แหละ บ่สามกับสี่บ่สี่กับห้าอยู่ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับ โดยที่ นี่แหละคือแปลงที่ เอฟ ซี อำเภอนาดวงเฮา ได้มาเยี่ยมชม ครับผม นี่คือหน่อไม้สะดิ้งของเฮา หลังจากได้กินปุ๋ย ครับได้หลังจากได้กินปุ๋ยแล้วก็ได้น้ำได้ ได้ที่ที่ว่าเวลาที่เฮาเร่ง ให้ออก เร่งให้ออกทันเงินแล้วก็ทันเวลาที่จะขาย ซึ่งเหลือเวลาอีกบ่โดน ครับเหลือเวลาอีกบ่โดน พี่น้องทางไกลเฮาอยู่กรุงเทพ ซึ่งเพิ่นไปหาเงิน ไปหาเงินเพื่อจะกลับมาเยี่ยมบ้านช่วงสงกรานต์ครับ เอฟ ซี ครับ นี่เบิ่ง ออกแล้วเด้ครับ เฮาต้องมีผลผลิตไว้ ท่าแล้วก็ไว้รองรับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพี่น้องเฮา ที่สิกลับมาเยี่ยมบ้านครับ นี่เห็นบ่ ให้เบิ่ง เอฟ ซี ที่มายามเฮาก็น่าจะเห็น อ่าเห็นแล้วว่า อ่าตอนที่มานั่นหน่อยังบ่ดกปานใดครับ นี่ให้เบิ่งเลย หน่อได้ดกแล้วแล้วก็ได้ออกอย่างเต็มที่ซึ่ง เม็ดปุ๋ยยังเหลืออยู่เด้อครับนี่ เดี๋ยวเสเบิ่งใกล้ๆเม็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ย เห็นเม็ดปุ๋ยป่ะครับนี่ นี่แหละครับเม็ดปุ๋ยกำลังละลายขนาดบ่ทันเบิด แล้วเราก็ได้ให้ปุ๋ยคอก หรือขี้วัวนั่นเองครับ เอฟ ซี ผสมไปด้วย นี่ครับ เห็นบ่ ให้รับชมหน่อเพิ่นออกแล้ว สวดบุกกุกบิกกี้ขึ้นมาเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือหน่อไผ่สดิ้ง ครับ เอฟ ซี หน่อได้ออกแล้วเป็นที่ น่าพอใจเป็นที่น่าพอใจครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากที่รีบรีบเร่งหว่าน นี่ครับ เอฟ ซี เบิ้งเม็ดปุ๋ย เม็ดปุ๋ยยังคาอยู่ในน้ำอยู่นี่เห็นบ่ นี่นี่นี่เม็ดปุ๋ย นี่หนอ นี่เห็นบ่ นี่หนอ หน่อไผ่สดิ้งนั่นออกแล้ว นี่ครับบรรยากาศสวนไผ่อยู่สบายของเฮา มันมีอยู่หลายแปลง ครับ เอฟ ซี ไปแปลงนั่นแน่แปลงนี่แน่ก็คือผสมประสานกันไปลูกค้าที่เพิ่นสร้างมานั่น ของขาดขาดเขินเขินขายบ่ท่านผู้ขายกะ ขายบ่มันครับ เอฟ ซี นี่ เอาเบิ่ง นอสิเห็นว่านอ สวดพวกกุ๊กมิกกี้ขึ้นแล้วซึ่งเป็นหน่อใหญ่พอสมควร หน่อใหญ่แล้วก็อวบพอสมควร ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือจะได้เร่ง กบเง่าครับ เอฟ ซี จะได้เร่งกวาดนี่กวาดใบ กวาดใบไปกบ เพื่อทำสี หน่อไม้ให้น่ากิน และก็ คือ เอาว่าง่ายๆว่า ผลิตของที่ มีคุณภาพนั่นแหละครับพี่น้อง หน่อหน่อยหน่อใหญ่เกิดแซมขึ้นมาอู้สวดปุรุพิลีเลย เอฟ ซี ครับพอใจหลาย นี่แหละครับที่ ที่เมื่อนั้นที่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็ว่าน อ่ารีบเร่งฟ้าวว่านปุ๋ยฟ้าวน้ำเวลาก็เลยบ่ได้พาเพิ่นย่างเลาะย่างเที่ยว ย่างชมบางคนก็อยากเห็น แต่ว่าก็เพิ่นก็ อ่า ถ้าบ่ประทับใจหรือ อ่าผิดหวังประการใดก็กราบขอโทษขออภัยณที่นี้ครับ อ่าช่วงเวลาณต่อไปนี้ก็คือ ถ้าอยากเห็นอยากเยี่ยมชม ก็คือมามาชมมา มาเยี่ยมได้ครับแต่ต้องนัดวันก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะว่าหนึ่งต้องเร่งทำพันธุ์ไผ่ เอาพันธุ์ไผ่ไปแช่น้ำยาเร่งหากส่งให้ เอฟ ซี เฮา กับพ้องกันครับ เอฟ ซี ซึ่งเวลา เวลาแบบจำกัดทุกวันทุกวันทุกวัน เนี่ยครับนอถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ ไม่ได้รับการตอบแชทหรือนานหรือช้า ครับต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เมื่อยหลายเว้ากะลิ้นแข็งลิ้นรั่วครับ เอฟ ซี ไปย่างไปเบิ่งต่อไปถ้า เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งว่า หน่อกำลังสวดปุลูปิลี่เลยครับเห็นบ่นี่ นี่คือหน่อไม้หน่อไม้สะดิ้ง เอาให้เบิ่งก่อน สวดปุลูปิลี่ขึ้นมาเลยนี่ครับ นี่เห็นบ่ หลายนี่ก็แม่นนี่ก็แม่น เอาลงดูภาพรวมๆไกลๆ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นทั่วๆกัน นี่ครับเห็นบ่ หน่อไม้ของเราออกแล้วหลังจากที่ เราเร่ง เมื่อสี่วันที่แล้ว เนี่ยครับเพราะเพราะว่าเฮา บำรุงแล้วก็ดูแลดูแลดูแลเพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งรอจังหวะที่ น่าจะพอดีหลังจากนี้ไปถึงสงกรานต์ หลังจากนี้ไปถึงวันหยุดเราต้องผลิตของให้ออกมาได้เต็มที่ครับ เอฟ ซี ก็เลยได้ได้จังหวะแล้วก็ได้เวลามือนั้น กะเวลาไว้ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนที่เราจะ ทำเงิน นะครับเป็นบ่ แถวที่มือนั่นมาตาหน่อไม้ยังอยู่ด้านล่างอยู่ครับ เอฟ ซี ยังบ่ทันได้ขึ้นมา แล้วมื้อนี้เพิ่นได้สวดผู้ลู่ขึ้นมาแล้ว ก็เลย มีความ ดีใจและก็มีความยินดีนี่เห็นบ่สวดผู้ลู่ขึ้นมาอีกแล้วนี่ แต่ละก่อ ให้ดูให้เห็นก่อน ให้เบิ่งถ้าถ้ายุคไก่หลายก็สิแนมบ่เห็น ก็เลยต้องซูมเข้ามาใกล้ๆให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนำนี่คือหน่อไม้อยู่สวนไผ่อยู่สบายพุ่นครับ ถ้าเบิ่งไกลๆสีอาจสิซ้ำกันกับแสง เฮาก็เลยต้องย่างอ้อมเบิ่งให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งนำ เนี่ยครับ มันอ้อมกออยู่ แล้วก็เงินทั้งนั้นครับ เอฟ ซี เงินทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี ครับแนมไป เห็นไหม เอฟ ซี แนมไปตามมือนะครับจะเห็นกำกึ่งมึกอยู่มีแต่เงินทั้งนั้นเลยครับ เอฟ ซี กำกึ่งมึกอยู่นี่มีแต่เงิน พูดนะดูบ่อยากซูม มันซูมแล้วกะ ภาพมันก็แตกเนาะ เอฟ ซี ก็เลยเอาไว้ซ้ำนี่ หาเงินอีกจักหน่อยก่อนสิไปเอากล้อง GoPro มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง อ่ะดีๆงามๆแต่ว่าช่วงนี้ยังจนอยู่ครับ เอฟ ซี <laughs> เงินยังบ่หลาย เทียครับเนี่ยเบิ่งดู ผมจะให้ เอฟ ซี ดู เนี่ยครับหน่อไม้สะดิ้งซึ่งเกิด ซึ่งเพิ่นออกมาแล้วที่หลังจากที่วัน เอฟ ซี มานั่งดู ที่ผมให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยยังไง ให้ปุ๋ยแบบไหน เอฟ ซี เขาเห็นแล้ว ครับคือทำให้ดูแล้วนี่ ผมอยากจะให้ดูแล้วก็รับชม มองนี่แหละที่ผมวานปุ๋ยแล้ว เอฟ ซี เขานั่งนั่งหลินน้ำ นี่ครับหน่อไม้ทั้งนั้นเลยพุ่นอยู่เกียร์เห็นบ่ ลี่อยู่เกียนี่หน่อไม้เดี๋ยวสิพาออมไปเบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ สิครับมีแต่หน่อไม้ทั้งนั้นเลย เนี่ยเงินทั้งนั้นเลย เอฟ ซี ครับ แล้วก็สิ่งที่เราถ่ายทำอยู่ ก็คือแต่ละคลิปเนาะ เอฟ ซี นี่ให้เบิ่งเนี่ยครับ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่จะได้แสดงแล้วครับ เอฟ ซี หน่อไม้สดิ้งออกมาแล้ว จากนี้เดือนมีนาแล้วก็เมษาพฤษภา เราจะหอบเอาเงินอย่างเดียวครับ เอฟ ซี สวนไผ่สดิ้งหรือสวนไผ่อยู่สบายเฮ็ดแต่ลูกไส้น้อยๆเดี๋ยวนี้ลูกไส้ก็น่าสิสามสิบเจ็ดกว่าลูกชายผมก็น่าจะสามสิบเจ็ดแล้ว ลูกชายคนเล็กก็ยี่โอ้ได้สิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้ว ลูกชายคนเล็กเนาะก็คือทั้งหมดนี้ ใช้เงินจากสวนไผ่อยู่สบายเลี้ยงลูกครับ เอฟ ซี ได้น้อยเราก็ใช้ประหยัด ได้มากเราก็ยังประหยัดอีกครับ เอฟ ซี ดูให้ เอฟ ซี เราดูโมเมนต์ว่า ไม่ใช่ว่ากอหนึ่งกอเดียว และหลังจากนี้ไป ยิ่งจะหน่อเยอะกว่านี้อีก ยิ่งจะทำเงินให้เราเยอะกว่านี้อีกครับ เอฟ ซี ให้ดูเบิ่งดูหน่อเพิ่นนี่คือหน่อไม้สดิ้งจากสวนไผ่อยู่สบายครับ เราแนะนำอาชีพให้คนมีรายได้ ใครที่อยากสร้างรายได้ อยากมีอาชีพทำให้เบิ่งสวนไผ่อยู่สบายครับ เอฟ ซี คลิปนี้เขาบ่มี เราไม่มี ไม่กันสั้น <laughs> ถือถือกล้องซื้อๆแล้วก็ย่าง แล้วสิให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งมือนั่นอ่าแถวแถวที่เราให้ปุ๋ย นี่ สุดแถวนี้พอดีนี่คือถุงปุ๋ย ที่เขาให้ปุ๋ยแล้ว แล้วที่นี่ ตัวอย่างก็คือนี่ครับ เขตที่เราให้ปุ๋ยอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นบ่มีเวลาเอาปุ๋ยมาวานอีกแล้ว เอฟ ซี แล่นต่ำหน้าต่ำหลังฟ้าวมายุมายะปานเสี่ยวเมียใหม่ปานสิแต่งงานใหม่ปานสิได้เมียได้เฮ็ดสร้างครอบครัวใหม่ครับ เอฟ ซี ตำหน้าตำหลังโอ้ยครับ เอฟ ซี เอ้ยคอยละเลียใจคอยอยากแยกร่างให้คอยอยากแยกร่างเป็นให้แล่นตำหน้าตำหลังไปทั้งซ้ายไปทั้งขวาไปทั้งหน้าไปทั้งหลังพร้อมกันคอยวิ่นครับ เอฟ ซี วิ่นไปดึงพันไผ่วิ่นเอาพันไผ่ไปแช่น้ำยาวิ่นมาหักหน่อไม้วิ่นมาหดน้ำวิ่นมาให้ปุ๋ยแล่นต่ำสวนนั่นต่ำสวนนี่ครับ เอฟ ซี แต่ป่านนั้นข่อยก็ยังบ่จ่อยข่อยสิเฮ็ดจังใดดีครับ เอฟ ซี ครับ แล้วบัดนี้กราบขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี เด้อบัดนี้ครับผม ขอโทษขออภัยที่ตอบแชทซ่าครับ แล้วก็แจ้งข่าวอีกหนึ่งครั้งก็คือเรื่อง อ่าพันธุ์ไผ่ เอ่อแจ้งข่าวว่าตอนนี้ไผ่กำลังหมดคือตอนนี้ยอดจองคิวกันเยอะ หลายครับ เอฟ ซี หลาย หลายเพราะว่าทุกท่านทุกคนผมผม ผมเข้าใจว่าทุกท่านอยากสร้างอาชีพอยากมีรายได้อยากสร้างรายได้จาก ไผ่สะดิ้ง ผมสิเว้าให้ เอฟ ซี ได้ ได้เข้าใจโปรดโปรดเข้าใจสวนไผ่อยู่สบายครับผม ก็คือผมพยายาม ที่จะจัดส่งตามคิวครับ เฮาพยายามจัดส่งตามคิวส่วนคนที่จองเดือนนั้นเดือนนี้ ทำไมผมถึงรับทราบแต่ผมไม่รับจองก็เพราะว่า ผมกลัวพันธุ์ไผ่จะหมดก่อน เราจะไม่หลอกลวง เอฟ ซี ว่าท่อนพันธุ์ท่อนนี้สามารถเอาไปปลูกแล้วก็สร้าง สร้างหน่อสร้างรายได้ให้เราได้ผมจะไม่ทำแบบนั้น ผมจะคัดเอาเฉพาะพันธุ์ที่ สามารถปลูกได้จริงๆแล้วก็สร้างหน่อให้ เอฟ ซี ของเราได้จริงๆผมถึงจะดึงท่อนพันธุ์ไปขายให้ ถ้าหมดก็คือหมด หมายถึงว่า เอาเสียอธิบายจักน้อยหนึ่งครับ เอฟ ซี เนี่ย หมายถึงว่า หลังจากตอนที่ผมเริ่มทำทีแรก เอฟ ซี ยังไม่ได้สั่งครับ เอฟ ซี ผมได้ทำลายตาไผ่เสร็จเรียบร้อยนี่เห็นบ่ ผมได้ทำลายตาไผ่เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็บอดแล้วเสร็จเรียบร้อย แบบนี้เราจะไม่ดึงให้ เอฟ ซี ส่วนลำใหม่เนี่ย ตอนนั้น เอฟ ซี เรายังไม่ได้สั่ง แต่ทำไมเราถึงดึงให้ไม่ได้ เพราะว่าเราได้ทำลายตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่สามารถที่จะไปปลูกได้ เพราะว่าปลูกแล้วเพิ่น แหนงเพิ่นสิแตกออกทั้งข้างนี่ครับ เอฟ ซี ซึ่งไม่ใช่แหนงที่สมบูรณ์ไม่สามารถดึงแสง ไม่สามารถดึงแสงแล้วก็เลี้ยงลำทำให้เกิดหน่อได้ เข้าใจเนาะครับ เอฟ ซี อาจสิเว้าแห้งในจักหน่อยโปรดฟังให้เข้าใจครับ นี่แบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถโอ้ยขอโทษขออภัยครับ เว้าแห้งไหล ทั้งไตกับล่มหัวอย่างซึม บ่ตัดดอกเด้อคลิปนี้เว้าพอ <laughs> กันตัดดอกก็สิได้เว้าใหม่ก็เลยบ่เว้าดีกว่าเอา เอฟ ซี ผู้ใดได้ยินแล้วก็ทำท่าบ่ได้ยินเด้อ เอฟ ซี ครับ ตดแตก เว้าคักหลายก็ได้เอานี่ นี่เราได้ได้ได้ อ่าทำลายตาเพราะว่าเป็นหยังเขาต้องทำลายตา เพราะว่ามันจะง่าย แล้วเวลาเราเก็บหน่อเราจะได้มองเห็นครับ เอฟ ซี เห็นบ่ ถ้าเราไม่ทำลายตาเขาจะแตกแหนงออกแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับ เราจะพาไปดูนี่คือเขาแตกแหนงออกแบบนี้ ถ้าแตกแหนงออกแบบนี้เราจะเข้าไปเก็บหน่อได้ลำบาก ครับ เอฟ ซี นี่เห็นบ่เอานี่ชัดแล้ว เขาจะแตกตาออกแบบนี้ แล้วแบบนี้ทำไมไม่ดึงไปขาย ผมก็อยากได้เงินครับ เอฟ ซี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคนเราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เราค้าขายอย่างตรงไปตรงมาแล้ว ขายถึงขายน้อยแต่เราได้ขายเรื่อยๆแล้วก็ขายนานๆดีกว่าขายแล้วรวยแล้ว แล้วไม่มีอะไรที่จะขายอีก สวนไผ่อยู่สบายเนี่ยเวลาที่ เอฟ ซี เรา สั่ง ต้นพันธุ์ไปปลูก หลังจากที่สั่งต้นพันธุ์ไปปลูกแล้ว เราจะติดตาม ทุกสถานการณ์ตั้งแต่เริ่มปลูก ยันมีหน่อ เราจะติดตามแล้วก็ไปเยี่ยมท่านทุกคนครับ เราหวังไว้แบบนั้นเพื่อให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน สร้างรายได้เจ้าเบิ้งเอานี่ พี่น้องตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้านี่คุณยายมาเก็บหน่อไม้แล้วก็เอาห่อข้าวมาให้กินด้วย แล้วบัดนี้เขาก็สินั่งกินข้าว คลิปนี้ ก็ขอโทษขออภัยครับนี่พาไปดูว่า อ่าเรายังไม่ได้กินข้าวจริงไหมนี่ มีกองข้าวมีห่อข้าว ยากหรือบ่ยากครับ เอฟ ซี เบิ้งไม่มีเวลานึ่งข้าว ต้องซื้อข้าวกล่องเข้ามากินในสวนนี่นี่ อาชีพสวนไผ่ต้องนั่งกินข้าวแบบนี้ครับ เอฟ ซี มีเถียงแต่ว่าบ่ได้นั่งจักเถีย กราบขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> เอา หลังจากนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแล้วก็กินข้าวสักก่อนครับ เอฟ ซี กับคุณยายคือเก่ากินแล้วแล้วสิได้ซอยกันเก็บหน่อไม้เพราะว่า วันนี้คาดว่าหน่อไม้ได้เยอะมาก ซอยกันเก็บแล้วก็หลังจากนั้นเก็บแล้วๆต้องเร่งไปถอนพันธุ์ไผ่อีก ฝากบอก เอฟ ซี ได้คือครับคือว่าหมดคือหมดถ้าหมดแล้วอย่าเสียใจ ไปที่ Facebook แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนไว้ก็ได้ ปีหน้ามีอีกแน่นอน ถ้าปีนี้หมดแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากไว้ก็คือว่า เราจัดส่งตามคิวเด้อ เอฟ ซี เด้อ โปรดเข้าใจครับผม สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ กินข้าวก่อน มาครับมากินข้าว